สวัสดียามเย็นนะครับ แต่ความร้อนไม่ได้เย็นตาม ช่วงเวลาเลยนะครับ ตอนนี้ก็ เวลา 17 นาฬิกาและ 5 โมงเย็นแล้วนะครับ วันนี้มีพี่น้องท่านไหนโชคดีบ้างครับ โชคดีวันนี้วัน หวยออกนะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลออกวันนี้นะครับเมื่อวานเป็นวันแรงงานนะครับ วันนี้ก็ได้นำข้าว ไก่ตัวเมีย มาอีกหนึ่งตัวนะครับ <laughs> วันนี้แอบเอาข้าวอีกแล้วหนึ่งตัว นะครับ ตอนเย็นก็ปล่อยออกมากินหญ้านี่ครับ เอาตัวเมียออกมากินหญ้านะครับ นี่ครับ ตัวที่นำข้าวก็คือตัวนี้เลยนะครับ ลูกสาวแดงเวหานะครับ ลูกสาวแดงเวหานะครับพ่อเป็นแดงเวหาแม่เป็น แลมพาร์ดนะครับ แลมพาร์ดกับผู้เกิดเสกสรรนะครับ สายปฏิวัติฟาร์มเชียงใหม่นะครับ ตอนนี้ก็ได้ ตัวเมียนะครับ ที่เป็นสายปฏิวัติฟาร์ม มาอยู่2ตัวแล้วนะครับอีกตัวคือ ลูกสาวเยียยะลานะครับตัวนี้ก็ เป็นสายแลมพาร์ด เสกสรรนะครับ ใส่กับ แดงเวหานะครับได้ตัวนี้มานะครับ แบ่งจากน้องเข้ามานะครับ แบ่งจากน้องเข้ามาอายุประมาณขวบกว่านะครับขวบกว่าละ16-17 เดือนแล้วนะครับ น้องเขาเพาะชุดแรกได้ ลูกเขาอายุได้ 7-8 เดือนแล้วนะครับ 7-8 เดือนแล้วนะครับ แล้วก็ น้องเขาบอกว่า ลูกเขา คัดผ่าน เตรียมที่จะเอาออก ไปเป็นนักกีฬา อยู่3ตัวนะครับ น้องเขาบอกว่าให้ลูกเก่งนะครับตัวนี้ แต่น้องเขาส่งต่อเพราะว่า ไม่มีเวลาดูแลนะครับ มี ต้องดูแลครอบครัวด้วยนะครับแล้วก็ทำงานอีกแล้วก็ มีไก่เยอะก็ ลำบากนะครับไม่มีเวลาดูแลนะครับ ตัวนี้ได้มาวันนี้นะครับตัวนี้ ช่วงดีนะครับใหญ่สูงใหญ่กระดูกดีนะครับแต่น้ำหนักเบาไปนิดนึงนะครับ น่าจะเกิดจากการที่ไม่ได้รับการดูแลเท่าไหร่นะครับมันเลาะกันเลาะสุ่มปาก ด้านซ้ายนะครับเป็นอมพนำตอนนี้ผมดูแลรักษาเรียบร้อยแล้วนะครับ นำเข้าอีกหนึ่งตัวนะครับ สายของ เสี่ยออสนะครับปอภาวินฟาร์มนะครับ สายนี้เตะแน่นอนนะครับ ตอนนี้สาย ของปอภาวินฟาร์มก็มาอยู่กับผมนี่สองตัวแล้วนะครับ ก็ ยังเหลือ สาย N16 สายโจฮานนะครับ คิวบาก็ได้มาแล้วนะครับ เหลืออีก 2 สายนะครับ คิวบาตอนนี้ก็แดงคิวบาก็ไม่อยู่แล้วนะครับ ลูกของเขาค่อนข้างที่จะหายากหน่อยนะครับ ใครที่สั่งจองจากเสี่ยออสก็ยังได้ไม่ครบเลยนะครับ ตัวนี้ คือเจ้า นำโชคนะครับ นี่แม่นี้สูงใหญ่นะครับ สูงใหญ่ ช่วงดีนะครับ ใหญ่ 2 กิโลกว่านะครับ แม่นำโชคนี่ก็เป็นลูกของเจ้าเทานำโชคของบุ๊กแบงค์นะครับ สายพ่อนะครับ พ่อเป็นเทานำโชคของบุ๊กแบงค์นะครับ สถิติดีมากเลยนะครับ เทานำโชค 3 ไฟต์ ไม่ถึงอันนะครับ ชน 4 ไฟต์ มีไฟต์อันกว่า 1 อัน นอกนั้นไม่ถึงอันนะครับ เป็นไก่ที่มีลำหักลำโค่นนะครับ มาใส่กับสายแม่ก็คือ ขาวห้าพลังนะครับ ขาวห้าพลังเป็นไก่ ลีลานะครับ โยกถอย แม่นหนักนะครับ ใครได้เห็นเจ้าขาวห้าพลังชนแล้วก็ต้องชอบนะครับ คล้ายๆเจ้าเสือฟงเหนือของโอสายันฟาร์มนะครับ นี่ เจ้านำโชคนะครับ ไข่ไปชุด หนึ่งแล้วไม่ได้สักตัวเลยนะครับ 12 ฟองนะครับ เจออากาศร้อนเข้าไปครับไม่ได้เลยนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวรอชุดใหม่ครับ ส่วนตัวนี้ ไก่สาวนะครับ ไก่สาวเมื่อกี้เอามือแตะหลังดู เริ่มที่จะ นี่แล้วนะครับ เริ่มนิ่งแล้วนะครับ เริ่มย่อให้แล้วนะครับ เป็นลูกสาวม้าเหล็กเพชรริมโขงนะครับ ตัวนี้ก็นำเข้ามา เหมือนกันนะครับ ม้าเหล็กนี่ก็ผลงานชัดเจนอยู่แล้วนะครับ เป็นไก่ที่มีผลงานชัดเจนทางสายภาคกลางสายอีสานนะครับ สายเหนือนะครับ เล่นสายม้าเหล็กกันเยอะนะครับนี่ ลูกสาวม้าเหล็กเพชรริมโขงนะครับ แป๊บ ตัวนี้นำเข้าเมื่อวานนะครับ ตัวนี้นำเข้าเมื่อวาน สาย ปืนลมนะครับ เป็นชั้นหลานของปืนลมนะครับ เป็นลูกสาวของปืนลมเล็กนะครับ ส่วนแม่เป็นสาย บิ๊กกัปนะครับ เมื่อวานได้นำเสนอไปแล้วนะครับ แม่นี้นะ ก็หาไก่ตัวเมียนะครับ ที่มี โครงสร้างดีนะครับ มีโครงสร้างดี มีกระดูกนะครับ เพื่อ รองรับนะการชนสไตล์ใหม่นะครับ การชนสไตล์ใหม่นี่ก็คือพันเดือยนะครับ พันเดือยไม่ได้เปิดตอเหมือนสมัยก่อนภาคเหนือครับ พันเดือยแล้วก็ มีแข้งดีน็อกไวนะครับ โครงสร้างดีนะครับ ชนไก่เชิงได้ นะครับ ตัวนี้ก็คือลูกสาวเจ้าเยียยะลานะครับ สายแม่ก็เป็นแดงเวหาครับผู้เกิดแดงเวหา นี่นะครับ ตัวนี้ก็นำเข้ามาใหม่ๆเลยนะครับ เมื่อ แรกๆก็เรียกหาลูกอยู่ครับ ตอนนี้เริ่มเงียบแล้ว เมื่อกี้เอามือแตะหลังดูก็เริ่มนิ่งแล้วนะครับ น่าอีกประมาณสัก อาทิตย์หนึ่งนะครับ น่าจะ เริ่มเรียกหาตัวผู้แล้วนะครับ ลูกสาวเยียยะลานะครับ ผมเรียกมันว่าเยียเวหานะครับ ตัวนี้ เยียเวหานะครับ ตัวนี้ ยังไม่ได้ชื่อเลยนี่ ปืนลมเล็กบวกสายแม่สายบิ๊กกัปนี่ไม่มีชื่อครับ ส่วนตัวนี้ผมเรียกว่า เจ้าม้าริมโขงนะครับม้าริมโขงนะครับ พ่อเป็นม้าเหล็กแม่เป็นเพชรริมโขงเรียกม้าริมโขงนะครับ ตอนเย็นก็ปล่อยให้ออกมากินหญ้านี่ครับใส่สุ่ม ตอนกลางวันก็ไว้รวมๆกันครับไก่ตัวเมียที่ยังไม่พร้อมไข่นะครับรวมๆกัน นะครับ เจ้าทอแดงก็ยังอยู่ <laughs> น้องเขาขอเวลาอีก นะครับ เพราะว่าที่คอกของน้องเขาเหมือนจะเกิดโรคอหิวานะครับ ตัวเมียนะครับเป็นแบบ ชักนะครับ ชักแล้วก็ขาแข็งลุกไม่ขึ้นอะไรประมาณนี้ผมก็มองว่าน่าจะเป็นอหิวาเป็นบิดนะครับ ก็ให้น้องเขารักษา ไก่ในฟาร์มก่อนในคอกก่อนนะครับ ตัวนี้น้องเขาฝากไว้นะครับ ก็ จ่ายตังค์หมดแล้วนะผมก็กลัวเหมือนกันครับ <laughs> เพราะว่าเขาจ่ายตังค์หมดแล้ว เดี๋ยวกลัวจะมีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ไก่ มันไม่แน่ไม่นอนนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้ามีเหตุการณ์อะไรก็ เราก็สุดเหตุสุดวิสัยก็ต้อง <coughs> คืนเงินให้เขาครับ นะ นี่ ดื้อตัวนี้ดื้อจริงครับ ลูกชายแดงคิวบาเนี่ย ดื้อครับ ป้อนอาหารป้อนยาให้กับ ไก่รุ่นพี่นี่มันมาแย่งกับมือหมดนะครับ ต้องเอาใส่สุ่มไว้นะครับ ตัวนี้ลูกเพาะเองนะครับ ตัวที่เตะกับเจ้าปืนลม เอ้ย ตัวที่เตะกับเจ้าขาวลมหลวงนะครับ <coughs> จากนั้นมาก็ยังไม่ได้เตะเลยนะครับ เหมือนมีอาการ จ๋อๆที่คอนะครับ แต่ก็สดชื่นอยู่นะครับ เขายังไม่ค่อยจะ สู้ไก่แบบเต็มเนื้อเต็มตัวเท่าไหร่นะครับ จะสู้กับเจ้าขาวอย่างลมหลวงนะครับ กับม้าดำนะครับ ตัวอื่นเขาไม่ค่อยสู้ครับ เพราะว่าอายุยัง กำลังจะ 8 เดือนกว่านะครับ 8 เดือนกว่า ประมาณนี้แหละครับ 8 เดือนกว่าตัวนี้นะ ตัวนี้ ไม่มีคู่เกิดเลยนะครับ คู่เกิดของเขาก็คือไอ้ตัวที่โดนม้าดำทิ่มตาเอาเมื่อวันก่อนนะครับ ใครได้ดูในกลุ่มไลน์ก็จะเห็นนะครับ ม้าดำ แบบปล่อยตอนะครับ ไม่ถึง 5 นาทีนะครับ ปิดตะเกียง คู่เกิดตัวนี้ไปแล้วนะครับ ตัวนี้ ลำหักลำโค่นดีนะลำหักลำโค่นดี2 กิโล 3นะครับ แต่ตอนนี้น่าจะโหลดลงหน่อยนะครับ เพราะว่า เมื่อช่วงแรกๆเขากินข้าวไม่ได้ ผมใช้ ข้าวสวยนะครับ กับกล้วยบดละเอียดเสร็จแล้วก็ผสมกับ อาหาร นะครับ เอาอาหารเม็ดมาบดละเอียดแล้วก็ผสมนวดๆให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ป้อนเขานะครับ ตอนนี้ก็กินอาหารเองได้เรียบร้อยครับ เดี๋ยวรอเขาฟื้นดีๆครับ ให้เขาหาย อาการฟื้นช้ำในด้านในแล้วก็ค่อยเอาออกมา นวมมาปั้มใหม่ครับตัวนี้ เนี่ยไก่ ตัวเมียก็จะเหลืออยู่ <coughs> ด้านในอีก 5 ตัวนะครับ 5 6 ตัว 7 ตัวทั้งสายม้าเหยียบไฟนะครับ ก็มีเจ้า ม้าแก้วนะครับม้าแก้วก็เลี้ยงลูกของสายโจฮานอยู่ เฮ้ยสายม้าแก้วนี่เลี้ยงลูกของเจ้าเทาแดงอยู่นะครับ แล้วก็เจ้าลมหม่น เจ้าลมหม่นก็เป็นลูกของโจฮานนะครับ แล้วก็ เด็กวังนี่เป็นหลานของแดงเวหานะครับ ก็ผสมกับ เจ้าขาวลมหลวงนะครับ วันนี้ เพิ่ง เกิดนะครับเพิ่งเกิดออกมาได้2 ตัวนะครับ แล้วก็กำลังจะเจาะไข่อีกประมาณ2 ใบนะครับ ช่วงนี้อากาศมันร้อนนะครับ อัตราการเกิดมันต่ำนะครับ ประมาณ 50% นะครับ เมื่อกี้ผมไปเช็คไข่ดูก็มีไข่ที่ เสียไปอีก2 ใบนะครับ จาก 12 13 ใบ แล้วก็มีตายเป็นลูกกอกตัวหนึ่งนะครับ ก็เหลืออยู่10ฟองเกิดแล้ว2นะครับ เจาะอีก2นะครับ ก็เหลืออีก6ใบไม่รู้ว่าจะเกิดได้หรือเปล่านะครับ ได้มาสักครึ่งหนึ่งก็ยังดีนะครับ ได้มาสัก 5-6 ตัวนะช่วงนี้อากาศมันร้อนนะครับ ผมพยายาม ลดน้ำ <coughs> ในเล้าครับ ให้มันเปียกอยู่ตลอดนะครับ ให้มันมีความชื้นในอากาศมันต่ำนะครับ ช่วงนี้ ก็มีสายแม่สาครนะครับ สายเตะนะครับ ที่นำเข้ามาอีกตัวหนึ่งแล้วก็เจ้าเยียเขียว ยมทูตนะครับ สายของน้องชายนะครับ เป็นสาย ตัวนี้ก็ไข่แล้ว รวมๆแล้วก็ได้อยู่8ฟองแล้วนะครับ น่าจะ ได้ประมาณสัก10ฟองเลยแหละครับ นอกนั้นก็ยังไม่ไข่นะครับ ชุดนี้ก็ยังไม่ไข่เลยนะครับ เมื่อวานเจ้านี้ไข่ มาถึงไข่เลยนะครับ เป็นไข่ฟองใหญ่มาก ตอนเช้านี่ผมเอามา ทำอาหารนะครับ เป็นไข่แฝดนะครับ เป็นไข่แฝด ก็ ผมก็ เอาเจ้า มาดำผสมไปแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะ พร้อมผสมหรือเปล่า หรือว่าเป็นไข่ แบบไหนนะครับ ก็เลยผสมไปก่อนนะครับ เมื่อตอนเย็นเมื่อวานนะครับ ตอนเช้านี้ผสมเจ้าเยีย เขียวยมทูตนะครับ ไป ตัวไหนพร้อมก็จะผสมนะครับ ตัวไหนยังไม่พร้อมก็ยังไม่ผสมนะครับ ตัวไหนพร้อมเราก็จะเอามือแตะหลังนะครับ ถ้ามือแตะหลังเขาก็จะย่อๆนะครับ เนี่ย เดี๋ยวตัวไหนย่อๆแสดงว่าอย่างนี้ยังไม่ได้นะครับเนี่ยอย่างนี้ยังไม่ได้ครับ ตัวไหนย่อจะใช่นะครับ เดี๋ยวดูเจ้า ลูกสาวปืนลมนะครับ ย่อไหม เนี่ยครับ ตัวนี้เริ่มนิ่งแล้วนะครับ เริ่มนิ่งแล้วนะครับ เนี่ย เริ่มนิ่งแล้ว น่าจะใกล้แล้วครับ เมื่อวานเย็นผมเอามาดำผสมไปแล้วนะครับ ก็ 2-3 วันนะครับ ผสมครั้งหนึ่งนะครับ 2-3 วันผสมครั้งหนึ่ง เจ้า เทานำโชคนี่ก็มีเสียงกุ๊กกุ๊กหาลูกอยู่นะครับ เดี๋ยวลองเอามือแตะหลังดูนะครับ ยังแบบนี้ไม่ได้นะครับ แบบนี้ไม่ได้นะครับ ต้องรอไปอีกนะครับ เดี๋ยว ดูลูกสาวมาเหล็กเจ้าเพชรริมโขง ตัวนี้เป็นไก่สาวนะครับ ต้องปล่อยให้เขาไข่ทิ้งไปก่อนนะครับ ตัวนี้นะ ต้องรอไปอีกนานเลยนะครับ รอไปสักเดือน2เดือนนะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็เพิ่งจะแยกลูกมานะครับ ตัวนี้ดูแล้วนะครับ เนี่ยยังมีเสียงกุ๊ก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 อยู่เลยไม่ได้นะครับ ไวๆนี้น่าจะมีอยู่แค่2ตัวตัว2ตัวนะครับ คือตัวนี้แหละครับ ลูกสาวปืนลมเล็กกับบิ๊กแก๊ปนี่แหละครับ แล้วก็มี ตัวเมียที่อยู่ด้านในนู้นนะครับ เป็นสาย แม่สาครนะครับพม่าสายเตะ เตะหนักมากครับ เตะโยนเตะ เตะกระแทกดีนะครับ ตัวนี้ผมเห็นคู่เกิดเขาแล้วนะครับ ตัว แม่สาครนะครับ โยนดีเตะดีครับ ผมเอามาทำสายนะครับ เป็นไก่สายภาคกลางนะครับพม่าสายภาคกลาง โครงสร้างใหญ่ ใหญ่นะครับ โครงสร้างใหญ่ น้ำหนัก ใกล้ๆ2โลแล้วนะครับโล8โล9แล้วนะครับ แม่สาคร ผมจะนำตัวเมียที่มีโครงสร้างใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ มาใส่กับเจ้ามะเหล็กกับเจ้าขาวลมหลวงนะครับ เพื่อจะให้ ได้ไก่ที่มีโครงสร้าง ที่ใหญ่ๆนะครับ รองรับ FC นะครับที่สนใจนะครับ ที่จะเอาไป เลี้ยงต่อเอาไปพัฒนาต่อสายภาค อีสานภาคกลางภาคตะวันออกนะครับเอาไปพัฒนาต่อได้นะครับ เป็นพม่าที่มีโครงสร้างแล้วนะครับนำไปพัฒนาต่อพม่าสายเตะนะครับ ก็เป็นพม่าที่เขาพัฒนาแล้วมาจากฟาร์มนะครับ ไม่ได้เกิดจากตัวของผมเพาะเองนะครับ เพียงแต่ผมเอามาต่อยอดในการ ผสมนะครับ หาตัวเมีย ที่เราคิดว่าน่าจะเข้ากับเจ้ามะดำกับเจ้าขาวลมหลวงนะครับมาใส่ แล้วก็ เอาไปให้ พี่น้องนะครับที่ สนใจนะครับ รักนะครับในการพัฒนาไก่ชนนะครับ เอาไปพัฒนาต่อยอดไปนะครับ เจ้าเทาแดงตัวนี้นะครับ ให้ลูกสวยมากเลยครับ ให้ลูกสวยจริงๆนะครับ ชั้นหลานของ แดงเวหาที่ผสมกับเขาสองตัวนี้นะครับนี่ สวยมากเลยนี่ครับ แล้วก่อนหน้านี้มีพี่ของเขานะครับนี่ตัวนี้ครับตัวนี้นะครับ เกิดจากแม่ ม้า ตีนไฟนะครับนี่ สวยมากเลยครับ สูงเนี่ย ดูหุ่นครับ สวยมากเลยนะครับ ตัวนี้ผมก็จะเก็บไว้เป็น แม่นะครับ ตัวเมียน่าจะเป็นตัวเมียนะครับ นี่ เก็บไว้เป็นแม่พันธุ์อนาคตนะครับ เป็นลูกของเจ้าเทาแดง เจ้าเทาแดงก็เป็นสาย เทาประทัดแตกหยกคีรีนะครับ โกเซม โกเซมนี่ไม่ต้องห่วงแล้วครับ โกเซมฟาร์ม ทั้งกระดูกนะครับ ทั้ง เรื่องโครงสร้างนะครับ แข้งเบอร์แข้งนะครับ มีครบหมดนะครับ ก็ <coughs> เป็นบรรยากาศยามเย็นๆนะครับ 5 โมงกว่า 6 โมงนะครับ ก็มาถ่ายคลิปอัปเดตนะครับ ตัวเมียให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ตอนนี้ก็นำเข้าหลายตัวนะครับ ตอนนี้แฟนก็เริ่มบ่นแล้วครับ ว่าเยอะเกินไปหรือเปล่านะครับ วันนี้ยังไม่รู้นะครับว่าแอบนำเข้าอีกหนึ่งตัวนะครับ <laughs> ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เห็นละน้องเขาปล่อยในราคาที่พอจับต้องได้นะครับ ก็เลยรับเอามานะครับ ก็อยู่ที่สามใบเทานะครับ สามใบเทานะครับ ถูกกว่าเอามาจากฟาร์มครึ่งหนึ่งนะครับ ก็ต้องรับไว้ครับ โอกาสนี้เราก็ต้องรีบปิดนะครับ ไม่งั้นเราจะเสียโอกาสนะ เพราะว่าอายุก็ยังน้อยอยู่นะครับ นี่วันนี้ก็มาอัปเดตนะครับ แม่ไก่ลูกไก่ ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ยาวแล้วนะครับ ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ